สวัสดีครับเลดี้วันนี้พวกเรามากินเรามากินอะไรนะ
คัตสึมิโดริ
แล้วเดี๋ยวผมจะสั่งเมนูนี้นะครับ ตอนที่ Saimai มาถึง
ปั๊ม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 
ให้เขามาปั๊ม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 เพื่อ
โซเลโซเล
เพื่อเป็นอะไรนะ เพื่อเป็นอะไรนะ
แล้วเออฉลองที่พี่เขาสอบผ่าน N สอง
ใช่เพื่อฉลอง Saimai สอบผ่าน เอ็น สอง เย
เย้้
ปั๊ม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 
โซเลโซเล
ปั๊ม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 
โซเลโซเล
วันนี้พวกเรามากินคัตสึมิโดริกัน
จริงเหรอ
ใช่
เรามากินยากินนิกุกัน
ไม่เชื่อ
Saimai สัมภาษณ์หน่อยว่าสอบ เจ แอล พี ที เป็นไงบ้าง
โอ้โหน่ากลัว
สอบมาได้คะแนน
เจ็ดเจ็ด
ได้คะแนน
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ
แล้ว
ที่แวะเข้ามาใช้บริการร้านคัตสึ
ไม่น่าใช่
ได้ยินโต๊ะเมื่อกี้ที่เขาสั่งปะ
และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับ เราจะมาร่วมกันปรบมือเป็นจังหวะสาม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 ให้
เคยเห็นใน TikTok ปะ
TikTok คืออะไร
กับลูกค้านะครับ คุณลูกค้าทุกท่านพร้อมแล้ว
นี่
ปั๊ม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 
ชูมือขึ้นมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
มันจะมีเมนูที่สั่งเราแม่งเขาจะมาปามปอมปอมปามอะ
โยโฮสาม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 ให้อาริกาโตโกไซมาขอบคุณครับ
ปั๊ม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 
โอเล็กอีกุหลาบหน้าล้นกับทางเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชฟจะให้น้องบริการตักอีกุหลาบลงไปทีละช้อนนะครับ หลังจากที่เชฟพูดคำว่าอีโจนีโจซานโจนะครับให้ลูกค้าพูดคำว่าโซเลนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนีโจ
โซเล่
นีโจ
โซเล่
สานโจ
โซเล่
ตักให้หมดถ้วยเลยครับ
เอ๊
และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับ เราจะมาร่วมกันปรบมือเป็นจังหวะปรามปังปังปรามให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าทุกท่านพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
เริ่มสนุกได้นะ
เออไอจานนี้ของพี่นะ
โย โฮ
เออ
นายอาริกาโตโกไซมา
เอ็นสองโอเมเดโต จานนี้ของพี่เลยจานนี้ของพี่เลย
ปั๊ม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 เร็ว
ปั๊ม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 
ปั๊ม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 
อย่างนี้
เอ็นสองโอเมเดโต ปั๊มปั๊มปั๊ม
เอ็นสองโอเมเดโตปั๊ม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 
รอจังหวะร้านเงียบ
ต้องเล่าก่อนว่าตอนที่กำลังกดสั่งอะจอมันอยู่กับผม แล้วผมอะก็กดสั่งใช่ป่ะรีบกดสั่งแล้ว Saimai มันมาพอดีแล้วผมก็รีบกดสั่งแล้วผมก็รีบวางแล้วผมก็เฮ้ยแล้ว
แล้วแล้วเปิดค้างมากอีกุละ
ตัวผมกดสั่งใช่ป่ะแล้วผมก็รีบรีบแบบรีบบังอะแล้วผมก็เอาไปวางผมหันไปเห็นจอมันค้างอยู่
มันค้างอยู่หน้านั้นน่ะ
พยายามส่งแบบส่งสัญญาณให้ Shiryu จอจอแต่ Shiryu ไม่เห็นสักที
มัวแต่นั่งทำสมาธิบอกตัวเองว่าห้ามพูดห้ามพูดแล้วก็ในหัวมีแต่คำว่าปั๊ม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 ควบคุมตัวเองนานมากอย่าพูดนะแล้วพอมันมานั่งหลุดออกมาว่าปั๊มอุ้ยไม่ได้ปั๊ม
เดี๋ยวไม่เสิร์ฟ
ไม่ก็พูดปั๊มไปแล้วหนึ่งปั๊ม Saimai งงปั๊มเลย ตัวอย่างของคนแพ้เสียงในหัว
รู้สึกยังไงกับการโดนลุมปั๊ม
โอเล
โซเล่ปั๊ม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 
โซเล โซเล
เอ็นสองโอเมเดโตปั๊ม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 
กลับไปฝันร้าย
หยุดเดี๋ยวนี้
คุยกันว่าสั่งมาให้ Saimai ดีไหม
เออ ก็แบบคิดว่าแบบ
เอ็นสองก็ไม่ได้ตัวปั๊ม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 
เอ็นสองไม่ได้โต ก็เอาออกสิ ก็เอาออกที่ไม่กินก็เอาออก
เพราะผมสั่งมาให้ Saimai นะครับแต่ Saimai พูดว่า Saimai ไม่กินแตงกวา
กรุณา
อ่าเอามามามา
นัดนัดล่วงหน้าหกปีนะครับ
มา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 
<laughs> กินไปกินไปไข่ปลา
มามา
โหนี่เหลือ Aidyn นี่หว่า
เออ
ไอ้เชี่ย
เหลือ Aidyn อีกแล้ว
โทรหาเลย
ปั๊ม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 
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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 
ไป
โทรหาคุณ Aidyn
เอาเปล่ามึง
เอาอีโจออนไลน์
ปั๊ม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 คือนี่พยายามที่จะ
เออเหรออีโจ